นี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศนั้นเนี่ยดูแลตัวเองดีนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือดี ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือต่อไป ส่วนที่เราจะต้องขอความร่วมมืออย่างมากกับพี่น้องประชาชนคือพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ไปอยู่ในสถานที่เสี่ยง สัมผัสกับกลุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะมาจากจังหวัดใดก็แล้วแต่ที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดเลย ขอความกรุณานะครับว่าให้ ดูแลตัวเองให้ดีอย่านำ
ที่ยืนยันกับ คนไข้ที่กรุงเทพมหานคร1ราย นะครับ เป็นพยาบาล1รายที่ดูแลผู้ป่วย ทำอาชีพเป็นไกด์สัมผัสกับนักท่องเที่ยวชาวจีนเกาหลีอีก1ราย แล้วก็สัมผัสผู้ป่วยที่ ป่วยด้วยโรคนี้อีก1รายที่ปากชมนะครับ ส่วนผาขาวเนี่ยเป็นผู้ป่วยเป็น พนักงานสปาที่ทำงานที่ภูเก็ต ซึ่งภูเก็ตเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ มีผู้ป่วยเยอะ มากๆนะฮะ แล้วก็รายสุดท้ายเนี่ยอยู่ในอำเภอเมืองเลยเนี่ยมีประวัติในการดื่มแล้วก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าร่วมกับ ผู้ป่วยที่ยืนยันโรคว่าป่วยที่อุดรธานี มันก็มีโอกาสสูงที่จะ ตรวจเจอได้มากขึ้นในระยะอันใกล้นี้ครับ
สิ่งที่คนอื่น เรียกว่าเป็นความเดือดร้อนเนี่ยไปใกล้คนอื่น ใครก็แล้วแต่ที่มีอาการเข้าได้กับโรคใครก็แล้วแต่ที่ต้องไปสถานที่เหล่านั้นมาใครก็แล้วแต่ที่เป็นกลุ่มที่จำเป็นจะต้องรายงานตัวขอความกรุณาว่าให้ดำเนินการตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่าผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์เนี่ยรายใหม่วันนี้มีถึง6ท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็แม้จะรอฟังผลตรวจก็ตามแต่ว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันได้ร่วมมือกันได้ รวมพลังกันเพื่อให้เราฝ่าฟันอุปสรรค ฝ่าฟันปัญหาในครั้งนี้ไปได้ขอบคุณมากครับ